สวัสดีครับ ผมบอมโอฬารวีระนนท์นะครับ CEO and Co-founder of DurianCorp พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการธุรกิจติดเทอร์โบ Startup the Series by BomOlarn นะครับแบ่งปันความรู้เรื่อง Startup ฉบับเริ่มต้นสำหรับทุกคนที่สนใจสำหรับ Series นี้นะครับเราแบ่งเป็น 10 ตอนสั้นๆ เนื้อหาแยกขาดจากกัน ให้ทุกคนสามารถติดตามได้โดยความเหมาะสม เราจะอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นตอนที่ 5 ในตอนที่ชื่อว่า Why Startup Startup สำคัญอย่างไรทำไมเราควรสนใจ Startup ไปติดตามชมกันได้เลยครับ Why Startup Startup สำคัญอย่างไร ทำไมเราควรสนใจ Startup ผมขอหยิบยกคำพูดของคนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นไอดอลของผม และเป็นคนทำ Startup ตั้งแต่สมัยหลายๆ คนยังไม่ได้สระไปซ้ำผู้ชายคนนี้ครับ คือหนึ่งในคนที่เรียกว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ หรือเป็น golden boy ในยุคหนึ่ง ปัจจุบันครับเขาเป็นอดีตรัฐมนตรีคลัง เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ผู้ชายคนนี้ชื่อคุณกรณ์ จาติกวณิช คุณกรณ์ครับปัจจุบันเป็นประธานสมาคมฟินเทคแห่งประเทศไทย ท่านพูดคำหนึ่งไว้น่าสนใจมาก แกบอกว่า คนรุ่นพ่อเนี่ยใช้เวลาในการสร้างธุรกิจให้มั่นคงเนี่ยประมาณ 40 ปี ในสมัยแกเนี่ยแกสามารถเป็นเด็กหนุ่มที่มีความสนใจ ใช้เวลาอย่างรวดเร็วในการสร้างธุรกิจให้มั่นคง ใช้เวลาประมาณ 10-12 ปี แต่เด็กสมัยเนี้ยไม่รู้เขาทำอะไรกัน เขาใช้เวลาเพียงประมาณ 5 7 หรือ 8 ปีนะครับ สามารถทำธุรกิจให้มั่นคง และใหญ่กว่ารุ่นพ่อเขาซะอีก สิ่งที่เกิดขึ้นเด็กรุ่นนี้ทำอะไรกัน และทำอย่างไร คำตอบคือสตาร์ทอัพครับ และ why เขาถึงสามารถสร้างธุรกิจให้ใหญ่และมั่นคงได้ ไปรับฟังพร้อมๆกันครับ Why Startup ครับ เราเห็นอยู่แล้วครับว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจที่เริ่มต้นใหม่ หรือวิสาหกิจใหม่ที่เราเรียกว่า Startup เนี่ยมันสร้างการเปลี่ยนแปลงและเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างง่ายๆครับเมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นว่าคนที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของเงินทุน มี land bank มีที่ดินจำนวนมาก มีสินทรัพย์จำนวนมาก หรือมีเครือข่ายของผู้คนและ connection จำนวนมาก แต่ปัจจุบันเริ่มไม่ใช่แล้ว ธุรกิจอสังหาหนึ่งในห้องเช่าหรือโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Airbnb เนี่ยไม่มีห้องเช่าของตัวเองแม้สักห้อง แต่เขากลายเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถให้คนจับจองท่องเที่ยวพักในอสังหาริมทรัพย์ หรือห้องพักคอนโดทั้งบ้านเช่าต่างๆของตัวเองได้เนี่ยใหญ่ที่สุดในโลก โซเชียลมีเดียที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Facebook นะฮะไม่เห็นจำเป็นต้องมีสถานที่ของตัวเองอย่างมากมาย Uber ครับหนึ่งในแพลตฟอร์มที่รวบรวมนะครับคนขับแท็กซี่หรือคนขับรถของเอกชนเนี่ยที่สามารถรับส่งผู้คนเนี่ยได้มากที่สุดในโลก ไม่ต้องมีแท็กซี่ของตัวเองเลยแม้แต่คันเดียว หรืออย่างที่ใกล้ตัวเราหน่อยอย่าง Grab Taxi นะครับแอปพลิเคชันเรียกแท็กซี่ที่ตั้งขึ้นมาในปี 2012 สามารถสเกลไปในหลาย ๆ ประเทศในภูมิภาคเอเชีย ใช้เวลาแค่ 4 ปี สร้างมูลค่าธุรกิจ 3 billion USD หรือประมาณ 100,000 ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว สิ่งเหล่านี้เขาทำกันยังไง หรือแม้กระทั่งสตาร์ทอัพสัญชาติไทยที่แท้อย่าง Ookbee หรือ e-book ของพี่หมู Ookbee นะครับทำยังไงครับ ใช้เวลาไม่กี่ปี สามารถสร้างมูลค่าธุรกิจเป็นหลายพันล้านบาทได้ อย่างนี้แหละครับ คือสตาร์ทอัพที่มันน่าสนใจและสตาร์ทอัพแตกต่างจาก SME คือสตาร์ทอัพเนี่ยเขา start with why คำว่า start with why คืออะไรครับ SME กับ Startup มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนอย่างหนึ่งครับ ด้วยความที่การทำธุรกิจ SME หลาย ๆ อย่างเนี่ยจะเริ่มต้นจากความเชี่ยวชาญหรือความเป็น specialize นะครับของธุรกิจเดิมของครอบครัว เช่น สมมุติว่าบ้านเราทำสวนเกษตรอยู่แล้ว เป็นทำนาทำสวนทำไร่ เราก็จะมักจะต่อยอดธุรกิจเดิม จากที่ทางคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวมี บ้านเราเป็นโรงงานทอผ้า เราก็มักอยากต่อยอดธุรกิจเป็นธุรกิจผ้า เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะในมุมมองของสตาร์ทอัพเนี่ยเขามองต่างกัน เขาอาจจะไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว แต่เขาจะเริ่มจากปัญหาที่เขาพบเจอ สิ่งที่มันต่างกันชัดเจนคือ เวลาเริ่มจากปัญหากับเริ่มจากสิ่งที่มีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับว่ามันมีdemand หรือความต้องการจริงหรือเปล่า หลาย ๆ ครั้งเราเริ่มจากสิ่งที่เราเก่งครับ หลาย ๆ ครั้งเราเริ่มจากสิ่งที่เรามี แต่ตลาดไม่ได้ต้องการความเก่งหรือสิ่งที่เรามี แต่เขาต้องการบางอย่างที่สามารถไปทำให้ชีวิตเขาสะดวกสบายขึ้น ง่ายขึ้นและดีขึ้น กลุ่มคนที่ทำสตาร์ทอัพเนี่ยเขาเริ่มจากการค้นหาปัญหาอย่างนี้ หาปัญหาเล็ก ๆ ของคนจำนวนมาก ที่มันเป็นเรื่องติดขัดในใจผู้คนน่ะว่ามีอะไรที่เราสามารถไปช่วยทำให้เขาสะดวกขึ้นดีขึ้นง่ายขึ้น และมีความสุขมากขึ้นได้ อย่างยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เช่น Grab Taxi ปัญหาที่คนไทยและคนในภูมิภาคหลาย ๆ คนเนี่ยเจอเหมือนกัน คือในฝั่งผู้เรียกแท็กซี่ครับ เรียกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ไม่รับบ้าง เรียกแท็กซี่ยาก ไปส่งทุกที่แต่ไม่ไปส่งเรา เช่นเดียวกันครับในฝั่งของคนขับแท็กซี่ก็อาจจะมีปัญหาว่ามีแท็กซี่จำนวนมากเลย ต้องขับวนสิ้นเปลืองทั้งพลังงาน เวลาและค่าเช่า แล้วก็ไม่ได้คนโดยสาร สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีปัญหาทั้งสองฝั่ง ปัญหาเนี้ยมันใหญ่มากพอ มันมีแท็กซี่ในภูมิภาคต่างๆเนี่ยรวมกันเป็นจำนวนหลายล้าน เฉพาะในประเทศอย่างไทยอย่างเดียวเนี่ยก็มีdemand หรือมีความต้องการในการขึ้น และผู้ขับแท็กซี่เนี่ยจำนวนมากพออยู่แล้ว เขาก็หาวิธีการในการแก้ปัญหานี้ พอแก้ปัญหานี้ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอมีคนใช้จำนวนมากมี traction สร้างประโยชน์เล็ก ๆ ให้คนจำนวนมากได้ มันก็เกิดเป็น business model ที่ใหญ่ขึ้น พอสร้างรายได้ได้เอาสูตรสำเร็จเนี้ยไป copy ขยายไปแต่ละประเทศ ไปอินโดนีเซีย ไปฟิลิปปินส์ไปมาเลเซียไปประเทศไทย ธุรกิจก็ใหญ่ขึ้นตามลำดับ นั่นคือสิ่งที่สตาร์ทอัพทำมันทำลายรูปแบบการทำธุรกิจเดิมๆที่คนอยากเป็นเจ้าของขนส่งมวลชน อยากเป็นเจ้าของแท็กซี่ก็ต้องไปเปิดอู่แท็กซี่ไปซื้อรถมา Grab Taxi ไม่จำเป็นต้องมีรถสักคัน ไม่จำเป็นต้องมีอู่แท็กซี่ แต่สามารถมีคนเรียกแท็กซี่ทุกๆนาที ที่ขึ้นกับเขาในทั้งภูมิภาคทั่วเอเชีย นี่คือสิ่งที่สำคัญในภาษา Startup เราเรียกว่า Start with Why เราใช้คำว่า creative disruption หรือทำลายล้างอย่างสร้างสรรค์ทำลายล้างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราทำลายสิ่งเดิมให้เหี้ยนไป แล้วกลายเป็นสิ่งใหม่ที่แย่กว่าเดิมนะ แต่เราหมายถึงเราทำลายความไม่สะดวกเดิมๆให้มันหายไป แล้วเราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่มันช่วยเติมประโยชน์ให้ได้ในอนาคต นี่คือสิ่งที่เราทำครับ และสิ่งที่ผมอยากจะสรุปก่อนจบบทเรียนในวันนี้ไป อยากจะบอกว่าด้วยโมเดลของ Startup เนี่ยมันพิสูจมาแล้วทั่วโลกครับ มันสามารถเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ตัวบุคคล ไม่ใช่แค่บริษัทด้วย แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงระดับประเทศได้เลย หลาย ๆ ประเทศที่โฟกัสและให้ความสำคัญในการสร้าง Startup Ecosystem ทั้งฝั่งของ Startup Founder ทั้งฝั่งของ Incubator หรือศูนย์บ่มเพาะ ทั้งฝั่งของนักลงทุน ทั้งฝั่งการสนับสนุนจากรัฐบาลและภาคเอกชน สิ่งที่เกิดขึ้นมันเปลี่ยนประเทศในการทำให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นๆดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างจากประเทศสหรัฐอเมริกา ตัวอย่างจากประเทศอิสราเอลที่กลายเป็น Startup Nation ตัวอย่างจากประเทศจีนที่สตาร์ทอัพร้อนแรงมาก และตอนนี้มันคือจังหวะในการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มสตาร์ทอัพและคนที่สนใจลงทุนในสตาร์ทอัพในประเทศไทย คำพูดที่อยากฝากไว้ครับคือปราชญ์นักบริหารท่านหนึ่งที่ถือว่าเป็นตำนานของนักบริหารนักกลยุทธ์คือแจ็คเวลส์ CEO แห่ง GE แกบอกว่า change before you have to change จงเปลี่ยนครับก่อนที่คุณจะถูกบังคับให้เปลี่ยน วันนี้โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไป โลก 4 ปีข้างหน้าคือยุค the next era of things คือยุคใหม่ของการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ที่มันสามารถทำให้คนที่เห็นโอกาส สามารถคว้าโอกาสใดๆ และพลิกชีวิตได้ ต่อยอดธุรกิจ ต่อยอดการลงทุน ต่อยอดชีวิต ให้ยิ่งใหญ่ได้มากกว่าเดิม วันนี้ครับเราชาว DurianCorp นะครับ ขอฝากตอนนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับ ในตอนที่ 6 กับตอนที่ชื่อว่าสภาพแวดล้อมของสตาร์ทอัพในปัจจุบันสำคัญอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราชาว DurianCorp นะครับลากันไปก่อน แล้วเจอกันได้ตอนหน้า ก่อนลาไปอยากฝากไว้นะครับ เรามีหลักสูตรครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องสตาร์ทอัพที่ชื่อหลักสูตร Dstartup นะครับ ใครสนใจเนี่ยลองเข้าไปดูได้ที่ www.dstartupbyspu.com นะครับ แล้วเจอกันนะครับ วันนี้ครับผมบอมโอฬาร CEO and Co-founder of DurianCorp ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ DurianCorp where angels meet unicorn.